สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกม Pixel car racer หรือเปล่านะครับผมทุกคน ก็วันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากอีกแล้วนะครับผม เราก็จะมาแจกโปรในเกมนี้นะครับผมทุกคน ก็ดูง่ายๆนะครับผมเงินผมก็มีอยู่ เจ็ดร้อยล้านเลยนะครับผมทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนแล้วก็อย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาซื้อรถกันก่อนนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราซื้อเป็นอันไหนดี เป็นอันแรกแล้วกันนะครับผม แล้วก็เอาอันที่แพงที่สุดเลยแล้วกันนะครับผมทุกคน นะ เพราะว่าบ้านเรามันรวยนะครับผม ใครที่อยากเอ่อ อยากโหลดนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผมทุกคนก็สามารถโหลดได้เลยนะครับผมทุกคน นี่เดี๋ยวเราซื้อคันนี้เลยนะครับผมทุกคน จัดไป เคตั้งชื่อมันก่อน เอ่อ ไม่รู้จะตั้งอะไร ใส่เลขหนึ่งไปแล้วกัน เอ่อ ต้องสามตัว หนึ่งสองสามโอเค รู้เรื่อง โอเค เราก็ได้มันมาแล้วครับผมทุกคน แล้วทีนี้เราก็ต้องไปเลือกมัน เพื่อการแข่ง คันนี้ใช่ไหม อ่า ใช่ ไอหนึ่งสองสามลูกรัก ไปครับผม เราไปแข่งกันเลย เอาไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า ตรงไหนวะ เอ่อ เรากดไปเมนูหลัก อ่า อันแรกนะครับผม เป็นการแข่งนะ นี่ลูกพ่อมาแล้ว ไป ไปแข่งให้ดูสักตานะครับผมทุกคน ก็ใครอยากโหลดนะครับผมก็ไปกดโหลดได้นะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเด้อทุกคน นี่ ก็คลิปหน้าอยากให้ผมแจกเกมอะไร หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวผมมาหา มาหาอะไรอะเดี๋ยวผมหามาแจกให้นะครับผมทุกคน พูดติดขัดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาแข่งให้ดูกันเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เออ มันแข่งไงอะ อ่า นี่คือกด อ่า ไปละ จังหวะนี้ อ้าว เหมือนเน็ตผมจะปิงหรือเปล่า หรือว่ามันยังไงอะ ผมงงจัดเลย เนี่ยคันเร่งมันเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอะ คนดู คนดูดูดิ มันคืออะไรอะ หรือว่ามันต้องกดปุ่มแค่ปุ่มข้างหน้าปุ่มเดียววะ ผมก็เล่นไม่เป็นนะทุกคน เออ ผมอยากมาแจก ผมก็เลยมาแจกเฉยๆนะครับผมทุกคน ไม่มีเกมจะแจกนะครับผม นะ ใครมีเกมอะไรอยากให้ผมมาแจกก็คอมเมนต์มาเด้อทุกคน นี่เราต้องรออีกประมาณสี่สิบกว่าวิใช่ไหม ถ้าใครที่หนึ่งคือได้เงินใช่ไหม หรือว่ายังไงอะผมก็ไม่รู้นะครับผมทุกคน ตอนนี้รถเราก็วิ่งอยู่ที่สองร้อยนะครับผม ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวเชียว มันต้องกดตรงไหนวะ มันถึงเพิ่มความเร็วได้ เหมือนผมลองเล่นรถที่แบบมันให้มาเหมือนมันจะแรงกว่านี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมทุกคน ก็ลองลองทำกันดูได้นะครับผมทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ารถคันไหนแรงบ้างเด้อ นี่ แต่ตอนนี้ผมใกล้เขาจะเข้าเส้นชัยแล้วเหลืออีกสิบกว่าวิ นะครับผมทุกคน นี่เจ็ดวิสุดท้ายแล้ว นี่นี่นี่ใกล้แล้วผมหนึ่งวิหนึ่งวิ โอเค นี่เราได้เงินมาเก้าพัน น่าจะมันน่าจะขึ้นตอนบวกหรือเปล่า ไม่ใช่ดิ ตอนที่ว่าอยู่ในแมปอะตรงข้างล่างเวลามันจะบอกว่าได้เงินกี่บาทมันน่าจะเป็นตรงนั้นนะเงินของเราที่เราจะได้นะครับผมทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ผมรีวิวสำหรับเอ่อเกม Pixel car racer แบบโปรแล้วนะครับผมทุกคนก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมทุกคน ผมพูดติดขัดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกคนก็ไปแล้วครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่อยากเล่นอยากโหลดแบบโปรนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมทุกคนก็สามารถไปโหลดกันได้เด้อทุกคนไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบายครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม